Audio Jungle.
หลุดภาพ Redmi Pro 2 ว่าที่เรือธงของค่ายจัดชิป Snapdragon 855 กล้องหน้า Pop-up ก็หลังจากที่ทาง Redmi แบรนด์ลูกของ Xiaomi ได้เปิดตัว Redmi Note 7 Note 7 Pro และ Redmi 7 ไปนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลมือถือเรือธงของค่ายจะมาในชื่อ Redmi Pro 2 นะครับสำหรับการดีไซน์ก็มาพร้อมหน้าจอไร้ขอบไร้รอยบางนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่จะใช้กล้องหน้าแบบ Pop-up ส่วนด้านหลังก็มีกล้องให้มาถึง 3 ตัวนะครับสำหรับกล้องหน้าจัดมา 32 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Samsung GD1 มีกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มี Real Time HDR ส่วนกล้องหลังตัวหลัก 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์อีก 2 ตัวตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ดีไซน์โดยรวมคล้ายกับ Xiaomi Mi 9 เลยสำหรับหน้าจอแสดงผลตัวนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีฟีเจอร์สแกนใบหน้านะครับแบบ 2 มิติ มีสแกนนิ้วใต้จอนะครับ ส่วนชิปเซ็ตใช้ Snapdragon 855 RAM จัดมา 6 GB แล้วก็8 GB มาพร้อม Android เวอร์ชัน9 แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 27 วัตต์ เหมือนกับ Mi 9 แต่ก็มีบางข้อมูลนะครับ บอกว่าชาร์จเร็วแค่ 18 วัตต์ เหมือนกับ Redmi Note 7 Pro พร้อมกันนี้ก็มีภาพผู้บริหาร Xiaomi นะครับ ใช้งานมือถือปริศนานะครับ ที่มีหน้าตาคล้ายกับ Redmi Pro 2 ก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับ อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้มีการยืนยันจากทาง Redmi แต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องขอติดตามกันอีกที่ คิดว่าน่าจะมีข้อมูลหลุดออกมาอีกเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ